เคยสงสัยไหมว่าเกมสมัยนี้ภาพสวยสมจริง แต่ก็กลับไม่ได้สนุกเท่ากับเกมสมัยก่อน หรือว่าเกมสมัยก่อนหลายเกมเนี่ยภาพมันดูน่าดึงดูด และก็ทำให้เราหลงรักเกมนั้นได้ไม่ยาก ต่างจากเกมสมัยปัจจุบัน เราจะมาคุยกันว่าทำไมภาพกราฟิกสวยสมจริง มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ในด้านงานภาพของเกมมันคืออะไรกันแน่ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีก็ผ่านการพัฒนามาหลายยุคหลายสมัย ทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์ ตัวผมเองก็ได้เติบโตช่วงเวลานั้นเหมือนกัน ที่ได้เห็นหลากหลายเกมพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาตลอดหลายปีนี้ เชื่อไหมว่าเกมจาก สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยภาพยังสวยกว่าหลายๆเกมในปัจจุบัน คือกราฟิกของเกมเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วครับ ลองเทียบได้กับภาพของเกมเก่าและเกมใหม่ในรายละเอียด texture ต่างๆ มันก็ต่างกันจริงๆ ผมจะให้ดูภาพของเกม Dishonored กับ bioshock infinite นะ ถ้าคุณไม่รู้จักเกมพวกนี้มาก่อนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย นี่มันเกมออกใหม่หรือเปล่า ภาพมันไม่ได้ดูเก่าหรือว่าดูตกยุคอะไรเลยกับ สอง เกมนี้ ทั้งๆที่มันออกมาเป็น สิบ กว่าปีแล้วนะ หลายๆเกมในปัจจุบันบางเกมไม่สามารถทำภาพสวยๆแบบนี้ได้เหมือนเกมเก่า เพราะอะไรกันล่ะ คือในการสร้างเกมเกมหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องมือใช่ไหม การมีเครื่องมือที่ดีก็ต้องอยู่ในมือคนที่ใช้เป็นด้วย เหมือนกับขอทานเนี่ย ถ้าสมมติได้ดาบ Excalibur ไป มันก็จะดึงประสิทธิภาพของมันออกมาได้ไม่เต็มที่ หลายสตูดิโอสร้างเกมที่ภาพออกมาสวย เพราะเทคโนโลยีในปัจจุบันมันสามารถทำให้สวย จนแทบจะสมจริงได้ แต่หลายเกมมันมองยังไงก็แบบดูเฉยๆอะภาพมันดูสวยนะแต่ก็ดูงั้นๆมากเลย ผมจะยกตัวอย่างเกมหนึ่ง forspoken เกมนี้ผมไม่ปฏิเสธเลยว่าภาพมันสวยจริง แต่ว่ามันสวยแบบทั่วไปอะก็แบบก็เออสวยดีแล้วก็ยังไงต่อ บางเกมภาพสวยมากแบบเอฟเฟกต์แสงสี มี particle ลอยฟุ้งจัดเต็ม แต่ในแง่ของ gameplay ก็คือแบบมองอะไรไม่เห็นเลยอะ การที่ภาพเกมสวยสมจริง มันสามารถดึงผู้เล่นแบบ casual ได้เสมอ แบบว่า เอ้ย ซื้อเกมอะไรเล่นดี เกมนี้ภาพสวยน่าลอง ลองซื้อมาเล่นดีกว่า แต่ส่วนตัวผมเนี่ยสิ่งที่ผมสนใจจริงๆ ในเรื่องของด้านงานภาพ ไม่ใช่กราฟิกที่ดูสมจริง แต่ว่ามันเป็นงานศิลป์ art style ที่ดึงดูดสำหรับผมนะ แม้ว่าเกมนะมันจะเป็นแบบ pixel art ก็ตาม ส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมสมัยใหม่ภาพสวย แต่ก็ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Unreal Engine Engine ที่ใช้พัฒนาเกมนั่นแหละ เกมที่สร้างจาก Unreal Engine น่ะไม่ได้หมายความว่าภาพมันจะต้องออกมาสวยสมจริงทุก detail ขนาดนั้น ลองดูเกมอย่าง Sea of Thieves ก็ได้ที่ใช้ Unreal Engine พัฒนา แล้วเขาก็ดึงข้อดีของ Unreal Engine ดึงประสิทธิภาพของมันออกมาจริงๆ จนทำให้เกมมันดูสวย พอลองนำไปเทียบกับเกมที่ใช้ Unreal พัฒนาเหมือนกัน ภาพมันก็ดูสวย แต่ก็รู้สึกงั้นๆ อย่างเกม Atomic Heart สิ่งที่แตกต่างกันของ สอง เกมนี้คือ สิ่งที่เรียกว่างานศิลป์ Art Style มันไม่เกี่ยวว่าจะใช้ Engine ตัวนี้พัฒนาแล้วภาพมันจะออกมาคล้ายๆกัน มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอาเครื่องมือเนี่ยหรือ Engine เนี่ยใช้ออกมายังไงมากกว่า ดูอย่าง Genshin Impact Genshin เนี่ยเป็นเกมที่ใช้ Unity พัฒนา ภาพมันให้บรรยากาศงดงาม มันคือ visual ที่ดูสวย ไม่ใช่กราฟิกที่สมจริง ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมที่แบบเล่นไม่ค่อยจะสนกราฟิกสักเท่าไหร่ สาเหตุหนึ่งก็เพราะคอมไม่ค่อยแรงด้วยแหละ แต่ผมคิดจริงๆนะว่ากราฟิกสวยเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับ gameplay คือภาพสวยแล้วไงอะเล่นไม่สนุกก็เท่านั้น เราซื้อเกมมาเพื่อเล่น ไม่ได้ซื้อมาเพื่อดูหรือมอง แต่ถามว่ากราฟิกสำคัญไหม ก็สำคัญในบางแง่มุม ผมอยากจะให้คุณลองสังเกตเกมใหม่ๆที่ออกมาในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้นะ ส่วนใหญ่ภาพมันสวยแบบงั้นๆก็เยอะมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องงานศิลป์หรือ art style ของเกมนั้นๆ มากกว่า และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเกมเก่าๆ เมื่อ สิบถึงสิบห้า ปีก่อนเนี่ย ถึงยังดูสวยสดงดงามมาจนถึงปัจจุบัน ผมจำได้อยู่เกมหนึ่งในปี สองพันสิบเอ็ด เกม Raid ผมโหลดจากเว็บ Joker Game มาทันกันไหม มาเล่นกับคอมเครื่องเก่า Core ทู Duo กับการ์ดจอ จี ที สองหนึ่งศูนย์ ที่โหลดมาเล่นเพราะว่าภาพมันสวย แต่ก็ต้องปรับต่ำสุดถึงจะเล่นได้ในความลื่นที่ ยี่สิบห้า เอฟ พี เอส ซึ่งผมก็ไม่ปฏิเสธเลยว่าภาพมันสวยจริง แม้ว่าจะปรับต่ำสุด แต่มันก็ดูแบบทั่วไป gameplay ก็งั้นๆด้วย แม้ว่าจะโหลดเถื่อนมาเล่นก็เล่นไม่จบนะ พอเทียบกับเกม Elder Scrolls Skyrim ผู้พัฒนาเดียวกัน แต่เกมมันมีธีม มีงานภาพ งานศิลป์ที่ดูแบบหม่นๆ ดูแฟนตาซี กลมกลืนแล้วก็เข้ากัน ทำให้ผมอินกับเกมไปได้มากกว่า เมื่อตอน สอง ปีก่อน ตอน Elden Ring วางขาย จำได้ไหมครับว่ามันมีข่าวกับรีวิวเกมที่บอกว่า Elden Ring ภาพไม่สวย ซึ่งเอาจริงๆผมก็เห็นด้วยนิดหน่อยกับคนที่คิดว่า Elden Ring ภาพไม่สวยนะ พอไปเทียบกับเกมระดับ Triple A เกมอื่นด้านงานภาพ มันก็ไม่ได้ดูสมกับเป็นเกมใหญ่ขนาดนั้น ถ้าดูแบบรายละเอียดเจาะลึก เช่น texture ของดาบ กำแพง ก้อนหิน texture ของหญ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมบอกเลยว่าไม่สำคัญ แล้วก็ไม่แคร์ด้วย เพราะว่างานศิลป์ในเกม Elden Ring นี่คือระดับท็อปของวงการเกม ความแฟนตาซี บรรยากาศ และอีกหลาย ๆ อย่าง มันเลยเกิดเป็นความแตกต่างระหว่างเกมที่โฟกัสกับงานภาพ และเกมที่โฟกัสในด้านงานศิลป์ แต่จริง ๆ แล้วหลายเกมมันสามารถมีข้อดีรวมกันได้ เป็นเกมที่ทั้งภาพสวย แล้วก็งานศิลป์ที่ดี มี visual ที่ไม่บังตา ไม่ขัดกับ gameplay ยกตัวอย่างก็คือเกมซีรีส์ BioShock แล้วก็เกม Dishonored รวมไปถึงเกม Doom Eternal ที่ถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวยเกมหนึ่งเลย รู้ไหมครับว่าเกมนี้เขาใช้เทคนิคแสงเงาของศัตรูแยกกับ environment ของเกม ทำให้เราสามารถมองเห็นศัตรูได้ชัดเจน แม้บางด่านจะมืดหน่อย ซึ่งมันก็ทำให้ภาพของเกมดูแบบสมจริงน้อยลง แต่มันก็ทำให้ผู้เล่นเล่นมันเล่นสนุกขึ้นเยอะ ไม่ต้องเพ่งตาแตกด้วยความที่ gameplay มันเร็วอยู่แล้วเนี่ย ถ้าทำภาพแบบเน้นสมจริงก็คงมองเห็นอะไรยาก ในการออกแบบเกมนี้เขาเน้นในเรื่องของ visibility ทัศนวิสัยของผู้เล่นต้องมาก่อนความสมจริงของกราฟิก ถ้าทำภาพสวยแค่ไหน มองไม่เห็นไปก็เท่านั้นจริงไหม ในเรื่องทัศนวิสัย visibility ของเกมนั้นน่ะถือเป็นเรื่องสำคัญมาก หลายเกมมองเห็นอะไรยากมากศัตรูอยู่ตรงไหนวะทั้งๆที่มันแบบจะทิ่มตาเราอยู่แล้วอะอย่างเกมที่ผมมีปัญหาในการมองเห็นศัตรูยากก็คือ Apex Legends เคยเล่นกันไหมครับ หรือว่าผมอาจจะเล่นกากเองก็ไม่รู้นะ แต่เกมนี้ผมถือว่าเป็นเกมที่มีตัวละครมันกลมกลืนแล้วก็มัน blend ไปกับฉากหลาย ๆ อย่างในเกม เพราะงั้นผมเลยชอบเล่น Bloodhound มาก เพราะมันมี skill ที่ทำให้มองง่ายกว่า คือการมองภาพในจอเนี่ยกับภาพจากสายตาเราจริง ๆ มันต่างกันมากอยู่แล้ว เหมือนกับการที่เราดูภาพถ่ายจากสถานที่จริง กับการที่เราไปสถานที่นั้นๆ ให้อารมณ์ต่างกันมาก เพราะภาพถ่ายมันเป็นเหมือนการจับภาพสามมิติ มาแสดงไว้บนมุมมองสองมิติทำให้รายละเอียดบางอย่าง ที่สายตาเราสามารถโฟกัสมองเห็นทั้งเรื่องสี แสง เงา รายละเอียด และก็อื่นๆ มันต่างกันทำให้เรารู้สึกสัมผัสกับภาพที่มองเห็นจากตาเราเองเนี่ยได้อินมากกว่า กลับมาเรื่องเกม ถ้าคุณมองเห็นภูเขาภายในเกมจากจอคอม มันเลยให้ความรู้สึกแตกต่างกันอยู่แล้วกับการมองภูเขาจริงๆ เกมแนว เอฟ พี เอส ในประมาณยุคปี สองพันสิบ เนี่ย ที่ภาพในฉากอาจจะดูไม่สวยมาก แต่เรื่อง detail ของตัวละครเนี่ยคือค่อนข้างจะจัดเต็มเลย มันทำให้ตัวละครเนี่ยมันเด่นชัดออกมา เวลาเราเล่นเนี่ยยิงเล็งศัตรูได้ง่ายกว่าเกมยิงในยุคปัจจุบัน แม้ว่าศัตรูจะอยู่ไกล เราเลยเห็นนักแข่งเกมแนว เอฟ พี เอส ส่วนใหญ่ แทบจะทุกคนที่ปรับกราฟิกให้ต่ำแบบต่ำที่สุด เพื่อทำให้มองเห็นศัตรูได้ง่าย มีความได้เปรียบในการแข่งขันมากขึ้น แม้ว่าจะเพิ่มเพียงเล็กน้อยก็ตาม ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากว่างานศิลป์ในเกมสำคัญกว่ากราฟิก ก็คือเกม Demon Soul Remake ที่มันทำภาพออกมาให้ดูทันสมัยขึ้น ปรับปรุงกราฟิกหลักๆ แต่มันกลับทำให้ดูแบบก็เฉยๆอะดูทั่วไปมากกว่าตัวเกมต้นฉบับที่งานศิลป์และบรรยากาศที่งานศิลป์ในเกมโดยรวมมันทำให้บรรยากาศในเกมดูเข้ากัน แล้วก็ไปด้วยกันได้กว่าเกมเวอร์ชันรีเมคเรื่องงานศิลป์ในเกมจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกได้ซึมซับและอินไปกับเกมได้มากกว่าภาพกราฟิกสวยแบบสมจริง อย่างเช่นเกมนี้ Alice Madness Return ด้วยความที่การออกแบบงานศิลป์เกมเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกัน มันเลยไม่ดูตกยุคขนาดนั้นถ้าเราจะหยิบมันมาเล่นในตอนนี้ แต่บางเกมก็แบบภาพกาก งานอาร์ตในเกมก็กากตามไปด้วย อย่างเช่น Pokemon Scarlet Violet ก็คือแบบลองดูเอาเองแล้วกันนะ บางคนอาจจะบอกว่าก็เกมมันทำลง Nintendo Switch อะภาพมันได้ประมาณนี้ก็อยู่ในมาตรฐานแล้วมั้ง ไม่ใช่เลยครับ ลองไปดูโปเกมอนภาค Sword and Shield ก็ได้ คือดูดีกว่าภาค Scarlet เยอะมาก เหมือนภาคหลังๆเนี่ยโปเกมอนทำออกมาเน้น Open World มากขึ้น แต่ยิ่ง Open เท่าไหร่ ภาพก็ห่วยแตกลงเท่านั้นเหมือนกัน ดูอย่างเกม Zelda Breath of Wild หรือว่า Xenoblade Chronicle ที่ดึงประสิทธิภาพของเครื่อง Nintendo Switch ออกมาอย่างเต็มที่ แสดงภาพได้สวยเนียนตามาก เกมในยุคนี้หลาย ๆ เกมพยายามชูจุดเด่น เน้นขายว่าภาพสวย สมจริง ผมก็ไม่เข้าใจว่าเน้นในความสมจริงของภาพขนาดนั้นไปทำไมกัน สิ่งที่ควรใส่ใจและก็สิ่งที่ผู้เล่นต้องการจริง ๆ ก็คือ gameplay และ Art Direction งานศิลป์ที่มันเข้ากันกับเกม เรื่องนี้ก็คืออาจจะลามไปถึงวงการหนังไทยด้วยขอบ่นนิดนึงแล้วกัน คือหนังไทยหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันก็จะพยายามขาย ซี จี ใช่ไหม หนังไทยคนไทยทำได้นะ ซี จี ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก แบบใครสนเนี่ยถ้าในเรื่องมันห่วยแตก ซี จี จะสมจริงจนแยกขนจมูกไม่ออก มันก็ไม่ได้มีค่าหรือมีความหมายอะไรเลย สิ่งที่ทำให้ผู้คนอินกับเกมได้ องค์ประกอบมันไม่ได้มีแค่งานภาพที่สวยสมจริง ดูจับต้องได้ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทั้งงานศิลป์ ทั้งบรรยากาศ เรื่องราวภายในเกม ดนตรี ที่จะพาผู้เล่นได้ดื่มด่ำกับโลกที่พวกเขาตั้งใจสร้าง ถ้าทุกอย่างมันไปได้ด้วยกันดี ผมจะรู้สึกอินกับเกมแบบนั้นมากกว่า อย่าง Elder Scrolls Skyrim เนี่ย ก็มันไม่ได้สมจริงอะไรขนาดนั้นใช่ไหม แต่บรรยากาศ ความแฟนตาซี ดนตรี ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันหมด เราอินกับการเล่นเป็นนักรบมังกรท่องไปในโลกของ Skyrim จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้พัฒนาเกมควรทำความเข้าใจจริงๆ ไม่ใช่เรื่องกราฟิกแบบทำให้มันสมจริง แต่มันคืองานศิลป์ งานภาพ art style ที่มันสามารถสร้างโลกที่ผู้เล่นได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ได้เสพ ได้ดื่มด่ำบรรยากาศ แล้วก็ติดพันไปกับมัน เราไม่จำเป็นต้องโหยหาความสมจริงในเกมขนาดนั้น สิ่งที่เราต้องการจริงๆจากเกมคือความสนุก ความตื่นเต้น แล้วก็อื่นๆ ที่มันได้เสิร์ฟให้กับเรามากกว่างานภาพ มันก็เหมือนกับอาหารนั่นแหละ ที่ท็อปปิ้งด้วยไข่ปลาคาเวียร์ ดูหรูหรา ดูแพง แต่ว่าทั้งท็อปปิ้งเนี่ย ทั้งอาหาร รสชาติแบบห่วยแตกมาก ผมก็ไม่กินต่อหรอกนะ ผมสั่งส้มตำป้านีหน้าปากซอยไก่ย่าง อร่อยกว่าเยอะ ใช่ไหม แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไง คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ ว่าชอบเกมแบบภาพสวยสมจริง หรือชอบเกมที่มันมีงานศิลป์ที่ดีมากกว่ากัน ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ทำให้ผมสามารถโฟกัสในการทำคลิปบนช่องนี้ได้ ขอบคุณจริงๆจากใจครับ คุณยังสามารถสนับสนุนผมได้โดยช่องทางในคำอธิบายใต้คลิป รวมไปถึงปักหมุด ถือว่าได้มาเป็น founder คนร่วมสร้างช่องนี้ด้วยกัน ในอนาคตผมอาจจะมีอะไรตอบแทนได้ ถ้าช่องโตขึ้นนะ เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ